โอ้ย ลมวีวี ลมวีวีอะโลด พุ้นนะ บรรยากาศไหม ดอกข่าเต็มเลย ไปแต่เก็บไปกินกับลาบหมูดีแท้ ลาบหมู ลาบปลา ดอกข่างามหลาย คักเลย สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคน ออกมาสวนเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่บ่ได้ออกมายายเพ็ญว่าเป็นเดือนแล้วเด้นี่ ตั้งแต่ก่อนไปไต้หวันเนาะค่ะเนาะ จนไปไต้หวันกลับมาก็เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เด้นี่ ยายเพ็ญกำลังออกมานี่ หมู่เพิ่นหว่านข้าวหว่านน้ำแล้ว ใกล้นายายเพ็ญนะ เพิ่นหว่านกันละพุ่น บางคนก็กำลังหว่าน บางคนก็หว่านจนเกิดแล้ว เพิ่นหว่านจนเกิดแล้ว นายายเพ็ญปีนี้ เที่ยวนี้นี่ ตรงกันกับล็อกสวนนี่เนาะค่ะเนาะ สิหว่านเอาค่ะทุกคนแถวนี้ แต่ว่าแถวพู้นเนาะค่ะเนาะ สิดำ สิดำข้าวก่ำ ข้าวก่ำ ข้าวก่ำน้อย ข้าวก่ำน้อยโบราณ ได้พันธุ์มานั่นนะคะ สิตกกล้า ไฮ่พู้น ไฮ่ติดบ่อปลา ติดบ้านน้องสาวเลยเนาะค่ะเนาะ มันสิมีอยู่ไฮ่หนึ่งนั่นล่ะค่ะ มันสิไฮ่น้อยกว่าหมู่ สิตกกล้าหั่น เอาไว้ถ้าลกมาดำเนาะค่ะเนาะ เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด หลังจากที่บ่ได้ดำไฮ่ดำนาหลายปี ปีใดก็มีแต่หว่านเนาะค่ะเนาะ ที่ได้ดำปีนั้นเนาะค่ะเนาะ ว่าดำอยู่ตรงนั้นก็เพราะว่าข้าวมันเกิดบ่ดี เฮาสามเอา เฮาดำสาม อันนี้นี่ ปีนี้นี่ เฮาสิดำแต่เริ่มเลยค่ะทุกคนค่ะ ดำมือเอาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งสิเป็นจั่งใด รถบ่ทันได้มาไถให้ บอกรถเพิ่นแล้ว บ่ทันได้มาไถ หญ้าขึ้นเขียวงามคักเลย เบิ่งผักแม่ยายเพ็ญ ผักหอมแม่ยายเพ็ญก็ฟื้นคืนชีพอยู่เด้ กำลังเริ่มงาม ก่อนหน้านี้บ่งามปานนี้เนาะค่ะเนาะ มันแดด มันไหม้หลาย เริ่มงามอยู่ พุ้นนะ ตะไคร้ก็งาม ต้นมะนาวก็งาม ก่อนหน้านี้นี่ ไม่งามเลย แดดฮ้อนเนาะค่ะเนาะ เป็นบางช่วง โอ้ย ผักอีตู่แหมทุกคน งามหลาย อัวรัวอยู่พุ้น ผักอีตู่แม่ยายเพ็ญงามคักเลย งามจริงๆ สอน พุ้นนะ แม่ยายเพ็ญก็กะเอานี่ไปขายเนาะค่ะเนาะ ก่อนหน้านี้ มันก็เหลือบ่กี่อย่างหรอกค่ะทุกคน ผักแม่ยายเพ็ญ บักเขือกะ ต้นมันเฒ่ามันแก่แล้ว บักแข้ง โอ้ บักแข้งออกดอกหลายตัวนี้ ออกดอกเยอะเลยพุ้นนะ ก่อนหน้านี้ดอกบ่หลายเด้ต้นนี้ ตอนนี้ออกดอกยังคักเลย จอคักจอเนี่ยตัวนี้ ขาวอากลากอยู่ แต่บางตะไคร่หูว่ามันงามแฮงเนาะค่ะเนาะ งามจริงๆ สะออน สะออน มาชมฮั้วชมสวนเนาะค่ะเนาะ ว่ามีอีหยังแหน่ ที่หลงเหลือที่พอได้อยู่ได้กิน อันนี้มันก็บ่แม่นฤดูปลูกผักขายละตอนนี้เนาะค่ะเนาะ มันเป็นฤดูฝน ฤดูทำนาแล้ว โหระพา ไม่ค่อยจะงามเท่าไหร่ แต่ก็พอได้เก็บอยู่เก็บกินเนาะค่ะเนาะ พริกแม่ยายเพ็ญก็ถอนออกแล้วนี่ รู้สึกว่าแม่ยายเพ็ญพยายามจะปลูกบักเขือเด้ ที่เพิ่นกล้าไว้เนาะค่ะเนาะ มันบ่ขึ้นให้เราเลยนี่นะ บักเขือเราบ่ขึ้น ไม่ขึ้นให้เลย แม่นหยังเนาะนี่เนาะ เต็มอยู่ โอ้ย ทุกคนเบิ่ง แม่ยายเพ็ญหว่านผักเสี้ยนเด้นี่ พุ้นนะ เบี้ยผักเสี้ยนเต็มอยู่ ป๊าด มีแต่เบี้ยผักเสี้ยน พุ้น พุ้น แม่นหมดเลย ป๊าด เบี้ยผักเสี้ยนทั้งนั้นเลย จักหน่อยก็จะได้กินคั้นส้มผักเสี้ยนเนาะ ของคุณนะ เต็มอยู่ มีแต่เบี้ยผักเสี้ยนอ้อยต้อย แม่ยายเพ็ญกล้าไว้ตรงนี้ กำลังเกิด หน้าฝน ต้นกระเจี๊ยบกระโผล่ขึ้นมา ก่อนหน้านี้บ่เห็นได้ หายไปเลย แม่ยายเพ็ญกะปลูกบักเขือใส่เนาะค่ะเนาะ ต้นกระเจี๊ยบก็หายไปเลย พอฝนลง มันก็เกิดขึ้นมาใหม่เนาะค่ะเนาะ คุณแทงหน่อขึ้นมาใหม่ กระเจียว อู้ มีดอก มีดอก ทุกคน เบิ่งดอกกระเจียว มีดอก มีดอก สั่งแต่พู้นปีพู้นเนาะค่ะเนาะ ดอกกระเจียว เอาไว้ให้แม่ยายเพ็ญ สั่งแต่พู้นปีพู้นล่ะ ปลูกแต่พู้นล่ะ แม่ยายเพ็ญก็ขยายออกมานี่ หัวมันยังมันก็เกิดคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ว่าแต่ฝนมานี่ โป่งขึ้นคือเก่านี่ บักเขือ จะได้ถอนต้นทิ้ง ต้นมันเฒ่ามันแก่แล้ว เมื่อกี้นี่เห็นมีดอกมีหน่วยอยู่ เห็นแม่ยายเพ็ญได้เก็บขายอีกนี่ ตอนนี้หมดแล้ว ต้นเฒ่าต้นแก่แล้ว สอนแต่เบี้ยผักเสี้ยนเลยเนาะค่ะเนาะ เยอะจริงๆ เยอะมาก ยายเพ็ญก็มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ กับบรรยากาศยามมื้อแลง เลาะฮั้วเลาะสวนนี่ล่ะ หลังจากที่บ่ได้มาเป็นเดือนเนาะค่ะเนาะ ว่ามีอีหยังแหน่ พริกน้อยนี่ ที่เอามาจากบ้านยายเพ็ญ แล้วเอามาปลูกนี่เนาะค่ะเนาะ ขึ้นซ้าอยู่ กำลังจะเริ่มถอดยอดใหม่ อ่ะ ต้นงาม ต้นบ่งามเนาะค่ะเนาะ มันหน้านี่ค่ะทุกคนค่ะ หน้าฝน บางอย่างก็สิงาม บางอย่างก็สิอันนี้ล่ะ แย่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหอมนี่คืนชีพแล้ว งามหลาย ตะไคร้ก็งามงาม แม่นต้นอีหยังเนาะ หว่านอีหยังเนาะ แม่ยายเพ็ญปลูกไว้ อย่างงามเลยค่ะทุกคน ขึ้นใหม่ น้ำฝนตกใส่ ใส่นัวๆ เนาะค่ะเนาะ ไม่ใส่ปิ๊ง ใส่นัวๆ มื้อหนึ่งกูทิมเขามาตัดหญ้าออก ยายเพ็ญบ่ได้ออกมานำ ปุ๋ยขี้ควาย ต้นบักนาว งึดแต่บักนาวนี่ล่ะ ออกดอกหลายบ่เห็นมีหน่วยเลย ทำไมถึงไม่มีลูกให้ มันบ่ติดค่ะทุกคน มันโลนเนาะค่ะเนาะ มันโลนทิ้ง มันบ่จ่อหน่วยให้ ดอกโลนทิ้ง ตะไคร้งามอยู่ เบิ่งบักม่วงแม่ยายเพ็ญมามันเริ่มสุกแล้วม่วง กะล่อนบักม่วงเบาเนี่ย โอ้ทุกคนเบิ่งเก็บบักม่วงสุกก่อนนะ ม่วงกะล่อน หอมหวาน หน่วยน้อยๆ หน่วยน้อยๆแต่ว่ายายเพ็ญว่าดีเด้ เพราะว่ามันบ่คือบักม่วงอยู่ในบ้านยายเพ็ญ อกยักษ์นั่นบ่ หน่วยใหญ่ แมงเจาะเนาะของน้องบ่ได้กินดีนี่มะม่วงกะล่อนเขาบ่เป็นแมงให้เด้ ถึงว่าลูกน้อยๆนี่ บ่มีแมง บ่เป็นลูกเนาะค่ะเนาะ หาดูสิ ทุกคน หามะม่วงสุก <laughs> คือหกแท้ สิมีงูบ่เนาะ มีงูไหม หญ้ากันเต็มอยู่ ยานางแม่ยายเพ็ญกำลังขึ้น แต่ว่าหญ้าหลายแห้ง โอ้ยแม่ยายเพ็ญย่างหาบักม่วง <laughs> หน่วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มะม่วงสุก โดนแต่บ่โดนบ่ทันได้หลาย ยังเห็นค่าต้นหลายอยู่ เนาะค่ะเนาะ โลนบ่ทันได้หลาย ยายเพ็ญไปเบิ่งสวนมุมทางผีค่ะทุกคน หาเก็บมะม่วงสุกต่อเด้อบัดนี้ ยายเพ็ญว่าสิตัดมันออกอยู่มันทีเกินเนาะค่ะเนาะนี่ ซุ่มทั้งนี่บ่เป็นหน่วยให้เลยกลางจงกลางกลางนี่ บ่ติดลูกติดดอกให้เลย ยายเพ็ญว่ามันติดกันเกินหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญสิตัดออก มะม่วงสุก จนเน่าก็หลาย แม่ยายเพ็ญคือจิแนมบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าตาบ่ดีจริงๆ เน่า แต่ว่าซุมนี้ยังบ่ทันได้เห็นสุกเนาะค่ะเนาะ มีสุกไหม บ่เห็นแม่ยายเพ็ญมาสวน บ่ค่อยเป็นหน่วย เป็นหน่วยอยู่สวนทางนี้เนาะค่ะเนาะ มะม่วงกะล่อน ช่วงกลางๆ บ่มีเลยค่ะทุกคนค่ะ ช่วงเป็นดอกยายเพ็ญก็เบิ่งอยู่ บ่เห็นมีดอก เบิ่งอยู่นี่เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งเด้ มันใหญ่กว่าบักม่วงกะล่อนหน่วยหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ หน่วยก็จะออกลายๆ เนาะค่ะเนาะ บ่ทันเห็นสุก บ่ทันเห็นสุก ยายเพ็ญบอกคุณทีมว่าฉันไปเบิ่งสวนก่อนเด้อซั่นเนาะ คุณทีมเพิ่นก็เลยเอาอาหารให้หมาเนาะค่ะเนาะ เอาอาหารให้หมา โอ้ โลนหลายอยู่นี่ทุกคน พุ้นนะ โลนหลายเลย พูน พุ้น พี่ พุ้นอีกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย นำไฮ่นาพุ้น ทุกคนเบิ่ง พุ้น เต็มอยู่ เดี๋ยวยายเพ็ญจะไปเก็บ สิอ้อมไปทางพุ้นพร้อมเนาะค่ะเนาะ ลงไฮ่นา พุ้น ต้นนี้มันดก มันดกกว่าหมู่เลยต้นนี้ โลนหลาย มะม่วงสุก มะม่วงสุก มะม่วงเบา มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ กับบรรยากาศตอนเย็น ฟ้าฮ้องซุมื้อนั่นล่ะ บ้านยายเพ็ญนั่น ฮ้องซุมื้อ ลางเทื่อก็มาบ่ฮอดบ้านยายเพ็ญ ฝน ลางเทื่อก็มาฮอดเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อก็ตกแฮงเด้ ถ้ามาฮอดบ้านยายเพ็ญ ลางเทื่อก็ตกบ่แฮง พอรินๆ หน่วยหนึ่ง ลูกนี้สีบ่งามข้างนอก แต่ว่าข้างในก็สิโอเคอยู่ เขาเริ่มนุ่มค่ะ เริ่มนุ่มละ ก็บ่เก็บดอก ให้มันร่วงเองเนาะค่ะเนาะ ให้มันสุกเอง หล่นลงมาเอง มันจั่งสิหวาน โอ้ เน่าแล้ว เน่าแล้ว ทักทายเลยค่ะเด้อ ตรงนี้แม่ยายเพ็ญไถค่ะทุกคนค่ะนี่ เราไถเนาะค่ะเนาะ มันแก้วที่ปลูกไว้ อุตส่าห์สั่งมาปลูกอย่างดีเนาะค่ะเนาะ บ่ติดให้เลย เกิดงามเด้ แต่ว่าด้วยความที่ว่าอากาศมันร้อนจั่งใดบ่ฮู้ ตายไปเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ แม่ยายเพ็ญเลยไถนี่ ไถให้หญ้ามันขึ้นใหม่ ให้หญ้าขึ้นใหม่ เพิ่นว่ามันหก คลิปก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะ มาเลาะฮั้วเลาะสวน มาเบิ่งว่ามีอิหยังที่มันบ่ตายเนาะค่ะเนาะ พอได้อยู่ได้กินในฮั้วในสวนนั่นล่ะค่ะทุกคนค่ะ ก็เหลือหลายอย่างอยู่เนาะค่ะเนาะ หอมแม่ยายเพ็ญกำลังงาม มะม่วงก็กำลังสุกพุ้นน่ะ อุ้ย พุ้น ทุกคนเนาะ มันเหลือหลายเด้พุ้นน่ะ มันกำลังเริ่มสุก สุกช้าอยู่ เหลือหลายอยู่พุ้น ส่วนมันสิโลนหมดนี่ก็จะได้กินโดนเติบอยู่ ยายเพ็ญว่า พุ้น เหลือหลาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิไปเก็บนำไฮ่นาก่อน เห็นหลายเลยนะไฮ่นา